ผู้มีบุญทุกคน
ท่านมหาเศรษฐีผู้มีบุญทั้งหลาย วันนี้เป็นวันสงกรานต์ ตรงกับวันที่ 13 เมษายน พุทธศักราช 2565 ว่ากันว่าการเริ่มต้นที่ดี จะทำให้ ประสบผลสำเร็จ จากการเริ่มต้นที่ดีนี่เอง และหลายคนเริ่มต้น จากความพร้อมเพรียง จากความตั้งใจ จากความสมัครสมานสามัคคี คนบางคนมีบุญมีวาสนา เกิดจากการ บัณฑิตานันจะเสวนา เอตัมมังคลมุตตมัง แปลถอดความว่าการคบบัณฑิต นำมาซึ่งความเป็นมงคลยิ่งนัก การเริ่มต้นที่ดีในวันนี้วันสงกรานต์ หลายๆท่านหลายๆคนตั้งใจ ทำบุญ ระลึกถึงบุพการีชน พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ผู้ให้เลือดให้เนื้อ บุคคลผู้มีบุญดังกล่าวมีความตั้งใจในการทำบุญ ไม่ว่าจะเป็นคุณสนันหานเจริญก็ดี คุณภาวิทยาศรีวรรณวัฒน์ก็ดี คุณป้าประทีปจีนเกิดก็ดี คุณกรวิทย์คุณธัญญาพร และเด็กชายกร หัสดิน สุขวิทย์เกียรติกุลก็ดี พร้อมทั้งคุณมนัญญาพี่เปิ้ล หลายคนตั้งใจ มีความรู้สึก อยากได้บุญในวันปีใหม่ ว่ากันว่าการทำบุญมีด้วยกันหลากหลาย ไม่ว่าจะการสละทรัพย์ ไม่ว่าจะการให้ทาน แต่บางคนอยากทำบุญด้วยการออกกำลังกาย ทำเสนาสนะ ช่วยดูแลเสนาสนะ ไม่ว่าจะเป็น ศาลาการเปรียญ กุฏิวิหาร แม้กระทั่งห้องสุขา ภายในวัดไตรมิตรวิทยาราม มีความสุข ในการบริหารจัดการ โดยการเอาความรู้ ความสามารถ โลกทัศน์ วิสัยทัศน์ ด้านนอกมาใช้ ทำยังไงถึงจะสวย ทำยังไงถึงจะดี ทำยังไงถึงจะงาม ห้องน้ำ เป็นห้องที่สกปรก แต่การบริหารจัดการของผู้ที่มีปัญญา สามารถทำให้เป็นของสะอาด เรียบร้อย ดูดี เข้าไปแล้วงามตา เหมือนอย่างว่า เราเข้าไปคนแรก คุณศสนันท์หานเจริญก็ดี คุณภาวิทยาศรีวรรณวัฒน์ก็ดี คุณเปิ้ลก็ดี คุณกรวิทย์คุณธัญญาพรก็ดี มีปกติอย่างสถานที่ ทุกอย่างให้เกิดความสะอาดเรียบร้อยดีงาม สมกับเป็นผู้บริหารจัดการ เป็นเจ้าของกิจการ ธุรกิจพันล้าน ทุกท่านทุกคนอยากได้บุญ อยากได้ความสุข อยากได้ความเจริญ อยากได้ความรุ่งเรือง ยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่ามิตร เป็นคนที่มีมิตรมาก คอนเทค กับ คนทุกที่ ทุกหน่วยงาน โอบอ้อมอารีวจีไพเราะสงเคราะห์ผู้คนและวางตนอย่างพอดี วันนี้มีก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ วันนี้มีอาหารรสชาติสุดยอดหลากหลาย ถวายเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ ถวายเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี นอกจากนั้นพระเถรานุเถระภายในวัดไตรมิตรวิทยาราม ของละเอียด ของประณีต ของที่ รังสรรค์อย่างดีแล้ว นำมาซึ่งศรัทธา นำมาด้วยความรู้สึกเป็นสุขดังกล่าว ขอบุญกุศล ที่ท่านมหาเศรษฐีผู้มีบุญ ทั้งหมดทั้งมวลดังกล่าว มีคุณภาวิทยาคุณศสนันหานเจริญเป็นอาทิ จงนำมาซึ่งบุญใส นิ่งที่ศูนย์กลางกาย ความใสนิ่ง ใจใสนิ่ง เป็นที่มาของทรัพย์ใหญ่ ขอให้ท่านได้กัลยาณมิตรที่งดงาม ไม่เจอคนภัยไม่เจอคนพาล เจอแต่นักบาปบัณฑิต ขอให้ได้ทรัพย์สมบัติ ที่จะพึงมาพึงเป็นพึงเกิดขึ้นโดยง่าย ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในชีวิต งานไม่มีอุปสรรคใดๆ ธุรกิจทั่วโลกไม่มีสิ่งที่จะขัดขวางใดๆ เพราะท่านสะสมบุญไปอย่างดีแล้ว สิทธิมัตถุสิทธิมัตถุสิทธิมัตถุอิทังพลัง เอตัสมิงรัตนัสมิงสัมปทานเจตโส ขอสิ่งที่หวังขอสิ่งที่ต้องการขอสิ่งที่ปรารถนา จงสำเร็จ กับท่านผู้มีบุญผู้เป็นกัลยาณมิตร ตลอดกาลนานเทอญ